สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมดนะคะ หมอแว่นตาสาขาศาลายา สายตาสั้น ยาว เอียง สามารถใช้กับเลนส์ progressive ได้ไหม วันนี้มดมีคำตอบมาให้พี่ๆค่ะ สามารถใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว หรือว่าสายตาเอียงค่ะ เพราะตัวเลนส์ progressive ถูกออกแบบมาให้กับผู้ที่เริ่มมีปัญหาค่าสายตายาวตามวัยค่ะ การใช้งานระยะใกล้จะเริ่มไม่คมชัด ต้องยื่นวัตถุออกห่างจากตัวค่ะ และผู้ที่มีปัญหาสายตาสั้น สายตายาว หรือสายตาเอียงอยู่แล้ว ก็สามารถใช้เป็นเลนส์ progressive ได้ เพราะตัวเลนส์ progressive ค่ะ ถูกออกแบบมาเป็นค่าเฉพาะบุคคล ตัวเลนส์จะถูกขัดตามค่าสายตาของบุคคลนั้นๆค่ะ ดังนั้นพี่ๆหลาย ๆ ท่านไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระยะไกล ระยะกลาง หรือระยะใกล้ พี่ๆก็ยังสามารถมองภาพได้อย่างชัดเจน ครบจบในตัวเลนส์ progressive lens ค่ะ และหากพี่ๆท่านไหนเกิดข้อสงสัย อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่หมอแว่นตาสาขาศาลายานะคะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้มดได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ